เบลล่าเคลื่อนไหวไอจีโพสต์เดียวทำแฟนคลับคอมเมนต์สนั่น เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เบลล่ารานี ออกมายอมรับแล้วว่าลดสถานะเวียร์ ศุกลวัฒน์เหลือแค่พี่น้อง โดยมีการพูดคุยกันมาสักพักเป็นการตัดสินใจร่วมกันของทั้งสองคน ยืนยันไม่เกี่ยวกับเรื่องแต่งงาน ไม่มีมือที่สาม ณ วันที่คุยกันเป็นการพูดคุยกันด้วยดี มีแต่ความปรารถนาดีให้กันขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนมาตลอด ล่าสุดในอินสตาแกรมของเบลล่า เธอได้ออกมาโพสต์ภาพใส่ชุดไทย เนื่องจากวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีงานอีเวนต์เปิดตัวห้างเซ็นทรัลที่อยุธยา โดยโพสต์ดังกล่าวเบลล่าระบุข้อความว่าขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจให้อย่างรัวๆเลยละค่ะ